สวัสดีชาวเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ ช่วงนี้เจมก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่า งานเจมเยอะครับ เจมทำอยู่หลายงานเลยไม่ได้มา วิเคราะห์กราฟให้ดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับที่ผ่านมา มีใครล้างพอร์ตไปบ้างหรือมีใครที่ ยังอ่านเกมตลาดของ Forex ไม่ได้ หรือว่ายังไงเดี๋ยววันนี้เจมจะมาลอง วิเคราะห์กราฟให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะวิเคราะห์กราฟก็ เราต้องย่อกราฟก่อนนะครับ เพื่อให้เห็นมุมมองของ กราฟว่ามันวิ่งไปถึงไหนแล้ว โอเค เราเห็นว่า ตรงนี้มันจะเป็นช่วงลงใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้มันเป็นช่วงขึ้น ช่วงขึ้น แล้วก็ช่วงลงอีกที ในช่วงลงอีกทีก็เป็นช่วงขึ้นอีก แต่ว่าปัจจุบันมัน ขยับเป็นลักษณะของไซด์เวย์นะครับ ก็คือ มันขึ้นมาแล้ว แต่ว่า มันเกิดหัวที่เท่ากันตรงนี้ก็คือ New High เดิมกับ New High ใหม่ ซึ่งมันเท่ากัน เดี๋ยวเจมจะขยายกราฟให้ไปกว้างๆก่อนนะครับ ให้ไปดูชัดๆ เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ เนี่ย ตรง New High ทั้งสอง มันเท่ากัน นั่นเจมจึงตีความหมาย เอาอีกเส้นหนึ่ง แนวรับแนวต้าน แนวนอน เอาอีกเส้นหนึ่งมาไว้ตรง New Low ตรงกลางนี้ เราก็จะเห็นกราฟว่ามันเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ อันนี้ก็คือว่า มันเป็น price action กลับตัวเข้ากรอบอีกครั้งครับ ก็คือว่า เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะทะลุออกมาก็จริง แต่ว่ามันยังไม่ confirm ที่แบบจะลงไปยาวๆให้เราเห็นได้ชัดเจน ดังนั้นมันก็เหมือนกับ จะกลับเข้าไป อยู่ในแนวรับแนวต้านตรงกรอบนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เป้าหมายก็คือ มันอาจจะมีโอกาสที่จะขึ้นไปข้างบนนี้นะครับ เจมเป็นคนที่เทรดระยะยาวนะครับ ดังนั้นเจมก็ส่วนมากเจมก็จะเล่น กราฟ Day เป็นหลักนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปดูคู่อื่นบ้างนะครับ EU ถึงไหนแล้ว EU ยังเป็นลักษณะของขาขึ้นอยู่นะครับ เราสามารถตีเทรนแบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่าบางคนก็จะตีกว้างหน่อยแบบนี้ แบบนี้ก็ได้ครับ ส่วนจังหวะ เข้าซื้อก็คือตอนนี้มันยังเสี่ยงมากนะครับ เจมจะเปรียบให้คุณเห็นเลยครับนะครับ ถ้าคุณไปซื้อ buy ตรงเนี้ยครับ คุณอาจจะโดนจุดกลับตัวของมันได้ ดังนั้นเราก็จะเว้นไปก่อนครับ สำคัญคือเราไม่จำเป็นต้องเข้าออเดอร์บ่อยนะครับ การเข้าออเดอร์บ่อย หรือแบบเราเล่นใน time frame ที่ต่ำกว่า มันจะเป็นความถี่ของกราฟทำให้เรามีโอกาสที่จะพลาดสูง หรือว่า จิตใจของเราจะหมกมุ่นอยู่กับมันมากเกินไป เราไม่จำเป็นต้องเล่นตลอดนะครับ การเล่นตลอดมันเหมือนกับบังคับให้เราต้องเล่นตลอด มันจะทำให้เรากดดันครับ ดังนั้นถ้าเราไม่เห็นจังหวะเข้าดีๆ เราก็จะไม่เข้าครับ ถามว่า เจมจะ sell เมื่อไหร่ เจมก็อาจจะ sell ตอนที่เจมเห็นว่ามันย่อมา แล้วก็มันสร้าง new high ที่ ต่ำกว่า high เดิม เจมก็อาจจะหาจังหวะ sell ครับ ซึ่งมันจะปลอดภัยกว่า อย่างเช่นแบบเรามองกราฟแบบเนี้ย เราก็ไม่รู้ว่า มันจะลงมาจริงไหม เราซื้อมันก็เหมือนกับเราเสี่ยง เสี่ยงแบบเราไม่รู้อะไรอ่ะ เหมือนกับวัดดวง Forex มันไม่ใช่วัดดวงแล้วคุณจะถูกทางเสมอไป อย่าใช้ดวง อย่าใช้แบบ โชคเข้าช่วยนะครับ มันไม่ได้นะครับ มันได้ก็จริง มันได้เยอะก็จริง แต่ว่า มันไม่มั่นคง ถ้าคุณจะเทรดแบบ Forex ที่มั่นคง คุณก็ต้องสร้างระบบที่เป็นของตัวเองนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองดูกราฟ AUD กันบ้างดีกว่าครับ AUD ก็เป็นลักษณะของขาขึ้นครับ แรกๆมันก็ขยับเป็น sideway ที่อยู่ในกรอบนะครับ นะครับ sideway ที่อยู่ในกรอบ หลังจากนั้นมันก็ทะลุขึ้นไปครับ เป็นลักษณะของแนวโน้มขาขึ้นครับ เนี่ยครับ ถามว่า จุดเข้าซื้อก็ไม่ต่างจาก EU มากเท่าไหร่นะครับ ก็คือกราฟมันไม่มีจังหวะที่เราจะซื้อลงเลยครับ อย่างที่เจมบอกไปครับว่าถ้าเจมจะซื้อลงเจมก็จะรอให้ กราฟย่อลงมาก่อน แล้วก็สร้าง new high ที่ต่ำกว่า high เดิม ถ้ามันเป็นแบบเนี้ยมันก็มีโอกาสที่จะขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆ เราไม่รู้ว่าแรงมันจะหมดเมื่อไหร่ ดังนั้นเราบังคับให้ตัวเองเข้า sell แบบเนี้ย แล้ววัดโชคว่าเราจะเอาไม้ที่ดีที่สุด จริงๆแล้วมันไม่มีไม้ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับเจมนะ มันมีถูกทางกับผิดทาง คุณไม่ต้องไปหาไม้ที่ดีที่สุด ไม่ต้องไปสลับไม้เล่นหรือไปซอยไม้ถี่ไม้ย่อย อันน่าครับ มันคือการ overtrade นะครับ แบบนั้นนะครับ สมมุติว่าคุณ บอกว่าคุณ sell คุณ sell ตรงนี้อ่ะ คุณ sell ตรงนี้ แล้วทีนี้กราฟมันขึ้นไป คุณบอกว่าคุณจะ sell อีก เห็นไหมครับ 2 ไม้แล้วครับ แล้วถ้าแรงมันยังขึ้นไปอีก คุณก็บอกว่าคุณจะ sell อีก sell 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 ไปเรื่อยๆ แต่ว่ากราฟมันไม่ลงมาสักทีอ่ะ คุณก็ พอร์ตคุณก็ทวีคูณติดลบขึ้นไป 2 3 4 5 ไม้ 10 ไม้หรือยังไงก็ว่ากันไปอ่ะ มันไม่มีเหตุไม่มีผลอ่ะ คุณโลภหรือเปล่า เจมก็ไม่มั่นใจนะ ไม่มีนะครับ ไม้ที่ดีที่สุด ไม่มีครับ การสลับไม้เล่นถือว่าเป็นการเพิ่มความเสี่ยง สำหรับเราคือ หาจังหวะลงแค่ไม้เดียวเท่านั้นครับ ไม้เดียวคือสมมุติทุนคุณ100คุณออก 0.01 เห็นไหมครับ โอกาสที่คุณจะโดนลากหมื่นจุด มันก็คงยากนะครับ 0.01 10,000 pip หรือว่ายังไงนะครับ ที่แบบทำให้เราล้าง100เหรียญ มันเป็นไปได้ยากใช่ไหมครับ เห็นไหม เราถือไม้เดียวมันก็ไม่เสี่ยงใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณแบบ ออก2ไม้เป็น 0.02 คุณก็อาจจะทนความเสี่ยงได้จากหมื่นจุดก็เหลือแค่ 5,000 จุดอย่างเงี้ยครับ ถ้าคุณออกอีกก็มันก็ แกฟขยับนิดเดียวก็คุณอาจจะล้างพอร์ตได้เลยใช่ไหมครับ โอเค เราไปดู GBP USD กันต่อนะครับ ก็เป็นลักษณะของขาขึ้นเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ดังนั้นจึงไม่มีโอกาสที่จะซื้อ sell หรือว่าเข้าออเดอร์ sell นะครับ ก็ยังถือว่าเสี่ยง ไปดู US JPY กันบ้างดีกว่า US JPY เนี่ยครับ ก็เป็นลักษณะของ sideway ที่คล้ายๆกับทองคำนะครับ เนี่ยครับ อาจจะตรงนี้ก็ได้ มันขึ้นอยู่กับสัมผัสนะครับ แต่ถ้าสุดๆก็ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ แต่บางคนก็อาจจะตรงนี้ครับ เพราะว่าเนื้อเทียนเนี่ยคนจะให้ความสำคัญมากกว่าไส้เทียนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สไตล์การเทรดของใครของมันนะครับ ส่วนสำหรับเจมก็จะเอาแบบสัมผัสจุดมากที่สุดนะครับ สัมผัสตั้ง 4 1 2 3 4 4 แท่ง โอเค ลักษณะก็คือมันขึ้นไปใช่ไหมครับ แล้วก็เกิด price action กลับตัวนะครับ กลับตัว โอเค อีกเรื่องหนึ่งที่เจมส์จะสอนนะครับ ก็คือเรื่องของการเข้าออเดอร์นะครับ บางคนบอกว่าเนี่ยมันไม่ทันเข้าออเดอร์ตรงนี้แล้ว จะเข้าตรงไหน ก็คือเข้าใกล้ๆกับแนวต้านนั่นแหละครับ หรือว่าคุณจะเข้าที่ price action ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ครับเป็น tower top นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรูปแบบของกลืนกินขาลงครับ เพราะว่าแท่งสีแดงยาวกว่าแท่งสีเขียว แล้วอันนี้ก็เป็นกลืนกินเหมือนกันนะครับ คุณดูถ้าสมมุติว่าคุณเข้าออเดอร์ตรงนี้ มันมาตรงนี้คุณก็ได้ ลงไป 2,000 pip หรือเปล่าครับ 2,000 จุดอะไรนะครับ คุณก็ได้ 2 เหรียญแล้ว ถ้าเป็นลอต 0.01 นะครับ ตรงนี้คุณก็ได้เหมือนกันครับ ได้ 1 เหรียญกว่า ไม่ใช่ครับ ผมเจมพูดผิดครับ ได้ประมาณ 10 เหรียญครับ 1,000 pip ก็คือ 10 เหรียญใช่ไหมครับ หรือว่า 1,000 จุดก็คือ 10 เหรียญนะครับ เห็นไหมครับ มีจังหวะเข้าออเดอร์ ทองก็เหมือนกันครับ ย้อนไปดูทองหน่อย สมมุติว่าเราเข้าออเดอร์ไม่ทันนะครับ ไม่ทันจุดกลับตัวขึ้นตรงนี้ คุณก็ยังเข้าออเดอร์ตรงนี้ได้อยู่นะครับ เข้าตรงนี้ก็อาจจะเสี่ยงไปหน่อย มันแล้วแต่สไตล์การเล่นนะครับ สำหรับเจมก็อาจจะเข้าแบบนี้ แต่บางคนบอกว่าเข้าใกล้ตรงจุดแนวรับตรงนี้ก็ได้นะ เข้าตรงไหนก็ได้ครับ แต่เราต้องรู้ก่อนว่ากราฟมันขยับยังไง คือเราต้องรู้ก่อน วางแผนการเทรดก่อน ให้เรารู้ว่าเราอยู่ตรงจุดไหนของกราฟ แล้วกราฟมันทำอะไรอยู่ ต้องเข้าใจกราฟก่อน ก่อนที่เราจะลงทุนนะครับ โอเค กราฟ USJPY ก็มีลักษณะการวิ่งคล้ายๆกับทองคำก็คืออยู่ในกรอบ อันนี้เจมแถมให้อีกคู่นะครับ แต่ว่าจุดเข้าออเดอร์ก็ยังไม่มีนะครับ เป็นเทรนขาลงนะครับ USD CHF นะครับ เนี่ยครับเป็นลักษณะของขาลง แต่ว่า จังหวะเข้าออเดอร์ก็ยังไม่มีนะครับ เพราะว่ามันห่างจาก เส้นเทรนไลน์มาก การที่คุณไปซื้อ buy มันก็ยังเสี่ยง ซื้อ sell ก็ยังเสี่ยง เพราะว่ามันลงมามาก มันอาจจะเป็นจุดกลับตัวได้ แต่ถ้าคุณไป buy เกิดว่าแรงมันยังไม่หมด มันยังลงได้ต่อ คุณก็ติดลบนะครับ เจ็บ เจ็บไปนะครับ การเทรด Forex คุณต้องคำนึงถึงความเสี่ยงเป็นอันดับแรกนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะเอากำไร จะ overtrade จะออกไม้ lot ศูนย์ lot ที่มันสูง เพื่อหวังกำไรระยะสั้นมันก็ยังเสี่ยง เทรดเดอร์นะครับ คุณต้องเข้าใจนิสัยของเทรดเดอร์ก่อน เจมเคยไปอ่านบทความหรือประสบการณ์ที่เจมเทรดมานะครับ เทรดเดอร์อันดับแรกนะครับ คุณต้อง อยู่ในตลาดให้ได้นานที่สุดก่อน หลังจากคุณอยู่ในตลาดให้ได้นานที่สุด พอร์ตคุณก็ เริ่มมีกำไรใช่ไหมครับ หลังจากนั้นคุณก็ ทำกำไรให้มันมั่นคง นั่นหมายถึงว่าเอามาเลี้ยงชีพเราได้ ทำกำไรให้มันมั่นคง เอามาเลี้ยงชีพเราได้ ก็เป็น 2 เทรดเดอร์ จะต้องมี การที่จะเป็นเทรดเดอร์ต้องมีปัจจัยอยู่ 3 ปัจจัย ปัจจัยที่ 2 ก็คือเลี้ยงตัวเองได้ใช่ไหมครับ ปัจจัยที่ 3 ก็คือ พอเราเลี้ยงตัวเองได้พอร์ตเราใหญ่ เราก็จะทำกำไรได้เยอะใช่ไหมครับ เนี่ยครับ มาทวนใหม่นะครับ ย้ำอีกที คุณสมบัติของเทรดเดอร์นะครับ พื้นฐานอันดับแรก คุณต้อง เทรด ให้อยู่ในตลาดได้นานที่สุด พูดง่ายๆคือพยายามไม่ให้พอร์ตคุณแตก ไม่ให้พอร์ตคุณระเบิดหรือว่าล้างพอร์ต อันดับที่ 2 คือ เวลาคุณได้ทุน ทุนมันก็จะเริ่มเยอะขึ้น ในช่วงที่เราทำงานประจำเราอาจจะเทรดไปใช่ไหมครับ จนกว่าเราจะสามารถเทรดเลี้ยงชีพได้ นั่นหมายถึงว่ามันอาจจะทำเงินให้คุณเยอะกว่าเงินเดือนคุณประมาณ 3 เท่าถึง 5 เท่า คุณก็ออกมาสามารถเป็นเทรดเดอร์เต็มตัวได้แล้ว หลังจากนั้นพอร์ตคุณจะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ คุณก็จะทำกำไรได้เยอะขึ้น เล่นล็อตที่หนักขึ้น เนี่ยครับคุณสมบัติของเทรดเดอร์ คนส่วนมากเข้ามา ในตลาดเนี่ย เจมบอกเลยว่า พวกเขาหวังแต่กำไร นั่นหมายถึงว่าพวกเขาพยายามข้ามขั้นไปอันดับ 3 ทั้งๆที่คุณสมบัติเขาไม่ถึงก็คือพอร์ตเขายังเล็ก แต่เขาพยายามที่จะออกล็อตใหญ่ๆ เพื่อให้แบบ ได้กำไรมหาศาล แล้วก็จะออกล็อตใหญ่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ล้างพอร์ต พวกเขาไม่สามารถอยู่ในขั้น 2 ได้ นั่นก็คือ พวกเขาไม่สามารถเทรดเป็นอาชีพได้ โอเค แล้วก็อันดับหนึ่งเขาก็มาทำไม่ได้ เพราะเขาข้ามขั้นไงครับ เราต้องเริ่ม จากน้อยไปมาก ค่อยๆขยับไปทีละขั้น ทีละขั้น เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบครับตลาดอ่ะ เพราะว่า ตลาดอยู่กับเราแบบไปอีกนานอ่ะ จนกว่าเราแบบไม่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ แล้วก็ตลาด Forex ก็ยังเดินหน้าต่อไปนะครับ สำหรับเจมก็ อยากจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูมาชมคลิปที่เจมอัดวิดีโอไว้นะครับ ใน Facebook ก็ แอด ติดตามเจมไปได้นะครับ แล้วก็สอบถามอะไรเจมได้นะครับ เจมก็จะตอบหมดทุกอย่างครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามดู วิดีโอของเจม ก็ดูไปเรื่อยๆ ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเป็นเทรดเดอร์ก็คือ เราต้องแบบขยันที่จะพัฒนาตัวเองหาความรู้ใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ